ด่วนลิซ่า Blackpink ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายงานข่าวด่วนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ สื่อดังเกาหลีอย่าง K-pop Hero รายงานว่าทาง วาย จี Entertainment ต้นสังกัดได้ออกมาเปิดเผยว่าลิซ่า Blackpink ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งหลังรู้ว่าลิซ่าติดโควิด สมาชิกอีก สาม คนของวง Blackpink ได้ทำการเข้ากักตัวและตรวจหาเชื้อแล้ว โดยทาง วาย จี Entertainment ต้นสังกัดได้ออกมาเปิดเผยว่าลิซ่า Blackpink ติดโควิด สร้างความตกใจและใจหายให้กับแฟนคลับ ซึ่งได้เข้ามาให้กำลังใจและอวยพรให้นักร้องสาวหายป่วยและกลับมาแข็งแรงในเร็ววัน พร้อมกันนี้สมาชิกอีก สาม คนของวงได้เข้าตรวจหาเชื้อและกักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งข่าวนี้ได้รับการเปิดเผยออกมาว่าลิซ่าติดโควิดเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เอง โดยแถลงการจาก วาย จี Entertainment ระบุว่าลิซ่า Blackpink ได้รับการวินิจฉัยว่าติดเชื้อโควิดเมื่อบ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สมาชิกอีก สาม คนของวงยังไม่ได้จัดเป็นกลุ่มบุคคลใกล้ชิด แต่อย่างไรก็ตามได้เข้าไปตรวจหาเชื้อโควิดโดยทันที หลังจากได้รับข่าวว่าผลตรวจของลิซ่าเป็นบวก และกำลังรอผลการตรวจหาเชื้อ พวกเราได้เปิดเผยข้อมูลดังกล่าวโดยเร็วที่สุด รวมถึงสตาฟ และได้ใช้มาตรการอย่างเข้มงวดตามหลักเกณฑ์ด้านสาธารณสุข พวกเราจะไม่หยุดที่จะให้การสนับสนุนด้านสุขภาพของศิลปินอย่างเต็มที่ รวมไปถึงทีมงานที่เกี่ยวข้อง เป็นลำดับสำคัญสูงสุด หากมีความคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที News ขอบคุณค่ะ